สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ J PYRAMID นะครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยฮะวันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาแนะนำครับผมก็เป็นกาแฟชั้นเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยอันนี้พี่เล่นได้วันที่2แล้วนะครับผมอันนี้มีข่าวจากร้านกาแฟนะยินดีต้อนรับสู่ข่าวสารชาวกาแฟนะครับผม โอ้โหช่วงนี้ก็มีร้านกาแฟเปิดใหม่กันว่าเล่นครับ นี่มาแล้วฮะใครวะเนี่ยคุณมาสายไปหน่อยนะครับคุณบาริสต้า นี่น่าจะเป็น ดูแล้วน่าจะเป็นทรงบาริสต้าข้างๆร้านเรานี่แหละมาลองใจเรามาลองทรงเราแน่นอนครับว่าเราจะทำกาแฟสู้เขาได้ไหมนะฮะ อ่ะตั้งชื่อฮะอ่ะ เดี๋ยวตั้งชื่อผมนี่แหละPYRAMIDนี่แหละร้านกาแฟผมนี่แหละชื่อนี้เลย จัดไปครับ โอเคเห็นไหมผมว่าแล้วครับคนนี้เขาเป็นบาริสต้าร้านข้างๆนี่เองนะฮะ โอเควันนี้สงสัยดูแล้วมาลองเชิงนะฮะไป จัดไปฮะ นี่ไงผมลองเครื่องดื่มของคุณสักแก้วได้ไหมครับได้เลยครับจัดไปครับเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะกดแก้วก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาแก้วกาแฟแก้วสีขาวมาวางไว้นะฮะ นี่ครับนี่เราใส่ด้ามชงครับกดค้างฮะผงกาแฟไหลลงมาแล้วครับโอ้โห perfect shot ครับ ทำการ กดมันไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหโอเคต่อไปเราก็เอาลาก ไอตัวด้ามชงเลยเนี่ยเข้าหัวชงเลยฮะแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเลยนะฮะนี่ฮะมันจะมีหลอดให้กดนะ โอเคสีเขียวครับเรียบร้อย perfect ครับผม ต่อไปนะฮะพี่จะเอาน้ำนะครับผมก็เสิร์ฟเป็นน้ำร้อนแล้วกันนะฮะเทใส่กับแก้วกาแฟของเรานะครับผม จัดไปครับอันนี้มันเป็นเกมแบบว่าสนุกสนุกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบในการทำกาแฟ ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะฮะแนะนำก็เป็นเกมที่พี่เล่นแล้วพี่รู้สึกสนุกนะฮะเพราะว่าพี่ <laughs> เดิมทีก็ขายกาแฟนะฮะเอาไปเสิร์ฟไป โอเคมาแล้วครับคุณบาริสต้า เครื่องดื่มตามตำราเลยน่าประทับใจมากโอ้โหมันแน่นอนแล้วครับระดับผมแล้วฮะไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ enjoy นะครับผมโอเคครับ อ่ะ ต่อไปมาแล้วครับเมื่อกี้คราวไหมนะ ฉันเพิ่งไปร้านกาแฟเขามาเอง งั้นมาลองเครื่องดื่มของคุณดีกว่าจัดไปครับ อันนี้อะไรอ่ะ ใช้แก้วใสๆถ้าเครื่องดื่มเย็นอ๋อพี่แกจะกินอเมเย็นนะครับผมอเมริกาโน่เย็นก็จะเป็นกาแฟนะครับผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะครับ เริ่มจากเทเอสเปรสโซ่ลงในแก้วครับเราก็ต้องทำการทำกาแฟก่อนเนาะใช่ไหมอ่ะกดแก้วมาก่อนเลยแก้วเล็กแก้วเล็กนี้สำหรับเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับผม กดค้างไปใส่ผงกาแฟครับโอ้โห perfect ครับ แทมไปหนึ่งทีเฮ้ยมันตกใจเครื่องหมายอะไรวะเดี๋ยวพี่ขออ๋อกาแฟเราใกล้หมดนะครับก็คือเราสามารถกดคลิกเติมได้เลยมันเติมเมล็ดให้กาแฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปครับสกัดช็อตมาแล้วนี่เป็นการสกัดกาแฟของพี่ครั้งแรกในเกมนี้นะครับผม โอเคเขาบอกให้จิ้มแก้วเครื่องดื่มเย็นต้องใช้2สกู๊ปน้ำแข็งก็คือน้ำแข็งสองรอบเหรอ1 2อ่ะโอเค2สกู๊ปคงอย่างนี้แล้วมั้ง อ่ะโอเคต่อไปเราเทครับเอสเปรสช็อตเข้าไปแล้ว เติมน้ำเย็นเนาะเติมน้ำเย็นดีกว่า ปึ๊บเพราะมันเป็น เขาสั่งเมนูเย็นนะฮะไปครับเรียบร้อยเราก็จะเอาแก้วนี้ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเราหน้าร้านนะครับเฮ้ยเพลินในนะใครเพลินก็เล่นได้นะครับผม เสิร์ฟไปเลยคุณน่าจะกลายเป็นบาริสต้าคนโปรดคนใหม่ของฉันโอเคครับ โอ้โหรู้สึกภูมิใจมากเลยครับที่ลูกค้าชอบนะฮะ อันนี้อะไรมีคาเฟ่เปิดใหม่ลูกค้าอีกคนนึงนะครับผม เขาสั่งเป็นเอสเปรสโซ่นะฮะเอสเปรสโซ่เราก็ใช้กาแฟ อย่างเดียวนะครับผมสกัดช็อตในแก้วเล็กนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลย กดค้างไปเลยครับปื๊ดครับผม เรียบร้อยครับทำการกดหน้ากาแฟนิดนึงโอเคไปครับ สกัดช็อตเลยครับ โอเค เป็นแบบว่าเป็นเกมร้านกาแฟเล็กๆนะครับผมมันก็มี detail ให้เล่นแบบเหมือนจริงเลยนะพี่ขายกาแฟอยู่ก็แบบนี้เลยนะครับผมว่ามันเป็นเกมที่ สนุกอยู่นะฮะ ก็ถ้าใครว่างๆก็มาลองเล่นดูนะฮะผมโหลดได้เลยมีหมด อันนี้อะไรเนี่ยฉันขอน้ำเย็นโอ้โห พี่ผู้ชายมาแปลกน้ำเย็นผมทำไงวะเนี่ย ก็เอาเป็นแก้วแล้วกันใส่น้ำแข็งเติมน้ำเย็นจบ ง่ายๆโอเค2สกู๊ปไปใส่น้ำเย็นไป สั่งน้ำเย็นใช่ไหมอ่ะจัดไป <laughs> จัดให้ครับผมน้ำเย็นครับเรียบร้อยครับผมอ่ะน้ำเย็นครับคุณผู้ชายครับ เย็นนะแต่อร่อยเอาก็น้ำเย็นนะพี่จะเอาเย็นแค่ไหน โอ้ โอเคครับวันที่2ของพี่ครับผม โอ้โหวันนี้ยอดขายเครื่องดื่ม34บาทวัตถุดิบ27บาทโอ้โหกำไรไม่กี่บาทเลยกำไร 4-5 บาท โอเคตามนี้นะครับผมโอเคถ้าเกิดยังไงก็ฝากดูวันที่3ของพี่ด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มารีวิวเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันในวันที่3ต่อไปนะครับผมโอเคครับวันนี้ปลดล็อกเลยปลดล็อกคุณได้รับนมโอเค รอบหน้าต้องมี stream นมแน่เลยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ